ช่วงนี้อากาศ ก็เย็นสบายนะ เย็นถึงขั้นหนาวแหละนะ เป็น อากาศที่ คนไทยชอบนะ แม้จะไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่นะ ปีละหน ชีวิตของเราก็เดินทาง ผ่านมาเรื่อยๆนะ จนถึงวัน สิ้นปีเนี่ย สิ้นปีแล้วก็เริ่มใหม่อยู่อย่างนั้นนะ แต่จริงแล้วในวันเวลามันก็ไม่ได้มีอยู่จริงนะ เป็นเพียงว่าเราสมมติมันขึ้นมา เป็นสมมุติ ของโลกนะ เป็นสังมติเป็นความเห็นพร้อม ที่ คนเรานั้นได้ กำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมา ใช้ร่วมกัน ให้ได้พูดคุยกันให้ได้ สื่อสารกันรู้เรื่อง เพราะว่ามนุษย์เรานั้นเป็นสัตว์สังคม มี วิวัฒนาการ มาเรื่อยๆ ดังนั้นนี่ เมื่อเราร่วงการผ่านวัยมา เราก็จะเริ่มเข้าใจชีวิตได้มากขึ้น ได้เห็นมุมมองของชีวิต ใน หลายๆส่วนหลายๆด้าน บางทีหวนคิดย้อนไปก็ ทำให้เราได้เห็นทั้งสุขทุกข์นะที่มันผ่านเข้ามา มันก็สอนให้เราได้ เข้าใจอะไรได้ มากขึ้นนะ เราก็ต้องควรเป็นอย่างนั้นนะ ควรที่จะเข้าใจอะไรได้มากขึ้นในเรื่องราวของชีวิตเรา นั้นพอเราเกิดมานี่มันสอน ให้เราเดินทาง สอนให้เรารู้ถึงการเดินทางของชีวิตเรานี่แหละ จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งนะ อยู่อย่างนั้นนะทุกเมื่อเชื่อวันไป อันนั้นจุดเป้าหมายนะที่เราตั้งเอาไว้ กับวิธีการที่เราเดินเนี่ย ทุกคนก็ต่างมี จุดมุ่งหมายที่มัน แตกต่างกัน แล้วก็มีวิธีการเดินทางที่มันแตกต่างกัน แต่ว่าพวกเราก็ได้ยินได้ฟังกันดีอยู่แล้วว่าพระพุทธเจ้าท่าน ทรง บัญญัติเรื่องของมรรคมีองค์8เอาไว้ ซึ่งเป็นทางดำเนินของชีวิตเรา งั้นวันสิ้นปีวันปีใหม่นี่ มันเป็นวันท้ายสุด แล้วก็เป็นวันเริ่มต้น การสิ้นสุดก็คือการเริ่มต้น การเริ่มต้นก็คือความสิ้นสุดนั่นแหละ บางคนอาจจะ เริ่มทุกข์หรือว่าบางคนอาจจะสิ้นทุกข์อย่างนี้นะ ที่จริงแล้วมันเป็นสภาวะหนึ่งเดียวกันนะ มันไม่ได้ แตกแยกไม่ได้แบ่งแยกกัน ดังนั้นนี่ ถ้าเรา หยุดเดินได้มัน จึงไม่มีที่เริ่มต้นไม่มีที่สิ้นสุด ประวัติสังสารวัฏเนี่ยโอ้แสนยาวนานมากนะ นั่นพระพุทธเจ้านี่ ท่าน มีญาณพิเศษนะ เป็นญาณที่ สาวกอื่นไม่มี ก็คือการระลึกชาติได้ไม่มีที่สุดไม่มีที่ประมาณ ส่วนสาวกนั้นเนี่ยไม่จะระลึกได้มากนะแต่ก็ ถือว่าน้อยนะถ้าเปรียบเทียบกับของพระพุทธเจ้าแล้วนี่ แต่ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบคืออะไร ท่านค้นพบก็คือค้นพบรูปแบบหรือว่า ค้นพบแพทเทิร์นนั่นแหละของชีวิตนะ ใน ขณะที่ ระลึกได้ในปุพเพนุวาสานุสติญาณ ว่าอะไรว่า สรุปแล้วเนี่ยโอ้ชีวิตของคนเราเนี่ยการทำ ดีมันก็ได้รับผลของความดี การทำไม่ดีมันก็ได้รับผลของความไม่ดีนั้น และสุดท้ายท่าน ให้ ละสิ่งทั้งสอง สิ่งทั้ง ความดีและก็ความไม่ดีนี้เสียนะ เป็นแพทเทิร์นเป็นระบบที่พุทธองค์นั้นทรงค้นพบ จากการเดินทางอันแสนยาวนาน ในสังสารวัฏนี้นะ ดังนั้นพวกเราอาจจะเดินทางกันมานะ เท่าที่จำความได้เนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนี่แหละ ตั้งแต่วันเกิด ที่เราจำความได้3 ขวบ 4 ขวบ 5 ขวบ ดำเนินมาเรื่อยๆ 10 20 30 40 50 60เนี่ยบางทีเราอาจจะเคยเป็นเด็กเราอาจจะเคยคิดเล่นๆนะ ว่าถ้าตอนนี้เรา20จะเป็นยังไง30จะเป็นยังไง40 50จะเป็นยังไงเนี่ยนะ และปรากฏว่าวันนั้นมันมาถึง ดังที่เราได้คิดเอาไว้เนี่ย นะมันก็แสดงว่าอะไรแสดงว่า มันก็คือความฝันที่มันเป็นจริง สิ่งที่เราคิดไว้นี่ บางทีมันก็ รู้สึกว่ามันรวดเร็วเนาะ มันรวดเร็วมันมาเร็วนะ แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ในร่างกายนี่มันมีอายุของมันนะ อายุเท่านี้สมมติว่ากี่ปีกี่ปีขึ้นมา มีความเสื่อมความสลายไป ประกอบกันอยู่ ด้วยความยึดเกาะเหนียวด้วย ธาตุสี่ว่าต่างทำหน้าที่นี่แหละ ธาตุดินก็ ทำหน้าที่ของมัน ในความเป็นของแข็งหนักแข็งกอดต่างๆที่เราจะพึง สังเกตได้นี่แหละ ธาตุลม <coughs> วายโยธาตุเนี่ยเขาก็ทำงาน นะมีความจูงมีความพยุงร่างกายให้มันพัด วิวไป อย่างถ้าเราธาตุไม่เสมอไม่สม่ำกันเนี่ยมันก็จะทำให้เราหนักตัวละ บางทีนั่งสมาธินี่ก็เหมือนกับถูกกดนะถูกทับอยู่อย่างนั้น นะธาตุดิน เขาทำงานมากกว่าร่างกายมันไม่สมดุลกัน ถ้าธาตุลมเกิดขึ้นเนี่ยโอ้บางทีมันทำอะไรแล้วมันกระฉับกระเฉง ตัวเบาตัวปลิวไป มีธาตุลมคอยพยุง เวลาที่คนเสียชีวิตนี่ มันไม่มีธาตุลม เวลาที่เขาไปยกเนี่ยโอ้มันหนักมากนะ แม้กระทั่งว่าน้ำหนักเท่าเดิมนี่แหละแต่ว่า มันหนักกว่าเดิม <coughs> โดยความที่ว่ามันไม่มีธาตุ ลมเหล่านี้คอยพยุงเรา นั้นลมหายใจเราเนี่ยมันยังทำงานของมันอยู่นะธาตุลมในร่างกายก็ยังทำงานของมันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นลมพัดขึ้นเบื้องบน ทำให้เราเรอออกมาลมพัดลงเบื้องล่าง นะ ลม ในช่องท้อง นะลมในลำไส้พัดอาหารไป ลมพัดทั่วสรรพางกาย ทำให้เซลล์ให้เลือดให้ออกซิเจนต่างๆไปหล่อเลี้ยงของร่างกายที่มันจะเป็นไป นะหรือว่าลมหายใจเข้าออกนี่แหละ มีการผลัดเปลี่ยน นะนำของเสียออกมานำของดีเข้าไปอย่างนี้ หมุนเวียนอยู่อย่างนี้ลมเขาก็ทำงานของเขา ทั้งๆที่ว่า ธาตุลมเขาก็เป็นธรรมชาติของเขาอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่ว่ามันเมื่อมาประกอบกันเนี่ยมันก็เรียกว่า นะเป็นร่างกายขึ้นมา ธาตุไฟก็ยังความอบอุ่นให้มันเกิดขึ้น หรือว่านำความหนาวเย็น นะสะบั้นหั่นแหลกมาอย่างนี้นะ มาสู่ กายสู่ใจเราให้มันได้รับรู้นะ กายไฟที่มันทำหน้าที่ในการย่อยอาหาร ในการทำ หน้าที่ในการเผา ให้ความร้อนความเย็น หรือว่าทำหน้าที่ในการทำให้ร่างกายมันเสื่อมโทรมลงไปเนี่ย อันนี้ธาตุไฟ ที่มันทำงานอยู่ เราจะรู้สึกอุ่นๆเวลาที่ มือเราสัมผัสกันมันจะรู้สึกอุ่นๆขึ้นมา นั่นก็ให้พึงรู้ว่านี่คือลักษณะของธาตุนะ จตุธาตุวัฏฐานเนี่ยก็เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง นะเป็นสมถกรรมฐานอย่างหนึ่ง ที่ว่าให้ใจมันเกิดความสงบขึ้นมา นั้นสมถะนะมีอารมณ์เยอะนะอย่างน้อยๆก็40อารมณ์แหละ นะ ส่วนลักษณะอารมณ์ของวิปัสสนานั้นมีไม่มาก ถ้าจะเห็นแล้วก็คือ การเห็นไตรลักษณ์นั่นเอง การเดินทางตามมรรคแปดเนี่ยในสัมมาทิฏฐิ ที่ เป็นเบื้องต้นให้เราได้รู้ ได้เข้าใจสมมติที่เขาสมมติขึ้นมานี่แหละ มีวันสิ้นปีมีวันปีใหม่ขึ้นมานะมีความเห็นถูกเห็นตรงมีความคิดที่ มัน นำทางออกจากความทุกข์ เป็นแพทเทิร์นเป็นระบบที่พระพุทธเจ้าท่านทรงค้นพบนะ ว่าสัมมาสังกัปปะนี้นี่มันก็เป็นเครื่อง ให้เรานั้นออกจากความทุกข์ ในด้านของความคิดเนี่ย เพราะความคิดนี่มัน สำคัญมากนะ มันทำให้คนสุขได้คนทุกข์ได้ ก็เคยมีการทดลองในสหรัฐอเมริกา นะ เขาให้คนนี่ ไป ใช้ความคิด เขาเรียกว่าเป็นการบิ้วอารมณ์ นะให้คิดถึงไปเรื่องราวที่มันเป็นทุกข์ขึ้นมานะ เขาใช้เป็นการตั้งคำถาม นะ เป็นสองลักษณะ ลักษณะแรกใช้คำว่า นะฉันโชคดีที่จุดๆๆฉันโชคดีที่จุดๆๆก็ให้เติมคำถามให้เติมคำตอบลงไป บางคนก็บอกว่าฉันโชคดีที่ไม่เป็นมะเร็ง ฉันโชคดีที่ไม่พิการ โชคดีที่มีพ่อแม่มีบ้านมีรถ นะ ก็ปรากฏว่า หลังจากตอบคำถามเหล่านี้ไป นะบุคคลที่ตอบคำถามนี้เขาก็ถามว่า ส่วนมากก็ตอบไปแนวโน้มที่ว่ามีความสุขในชีวิต เป็นคนที่มีความสุขในชีวิต นะ ส่วนคำถามอีกหมวดหนึ่งที่เขาก็ใช้คำถามว่า ฉัน ปรารถนาต้องการที่จุดๆๆเหมือนกัน นะปรารถนาต้องการที่จุดๆๆคนก็ตอบคำถามลงไปนะ นะปรารถนาความร่ำรวยนะความ มีสุขภาพดี นะ การได้เจอคนดีนู่นทำงานดี มีเงินเยอะๆได้ไปเที่ยวอะไรปรารถนานู่นนี่นั่นต่างๆก็ใส่คำตอบลงไป นะแล้วเขาก็มาถามคำถามท้าย ซึ่งคำตอบส่วนมาก คนที่ตอบคำถามในกลุ่มหลังนี้ ก็เป็นในลักษณะที่ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ นะ เป็นไปในความทุกข์มากกว่า นั้นมันอยู่ที่การตั้งคำถามในชีวิตเรา นะว่าเรา โชคดีหรือว่าเราต้องการ อันนี้คือพลังของความคิดนะ มันสามารถทำให้คนมีความสุขได้แล้วก็มีความทุกข์ได้เหมือนกัน ถึงว่าพระพุทธเจ้าท่านก็เห็นแพทเทิร์นเห็นระบบนี่แหละ ท่านก็จึงให้เรานั้นอยู่ใน ความคิดที่มันถูกต้อง ความคิดที่มันพอดี ความคิดที่จะออกจากกาม การที่พวกเราท่านมาอยู่วัดอยู่วาอย่างนี้ก็เป็นความทุกข์ที่ออกจากกาม ออกจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันน่าใคร่น่าพอใจ ออกจากกามสุขมาถือเนกขัมมสุข นะเป็นความสุขจากการ ถือเนกขัมมะ นะปีกวิเวก มีความปรารถนาน้อยอย่างเนี้ยความสุขก็เกิดขึ้นง่าย ถ้าจิตมีความปรารถนามากมันก็เห็น ความอยากเยอะมีความต้องการเยอะ ความสุขก็เห็นได้ยากนะ ในการคิดที่ออกจากกามในการที่คิดที่ไม่ เบียดเบียนเขาไม่พยาบาทอาฆาตมาตร้ายเขาอย่างนี้ นั่นเป็นสัมมาสังกัปปะ เป็นทางเดินของเรา นะ และนอกจากนั้นแค่นั้นยังไม่พอนะ ยังไปพูดถึง ทางในการที่จะทำให้กายวาจาสงบ ในการดำเนินชีวิต มีการพูดที่มันพอดี มีการทำการงานที่มันพอดีมีอาชีพที่มันพอดี นะเป็นข้อประพฤติปฏิบัตินะเป็นศีลที่มัน ทำให้เราได้ดำเนินเดินไป ในโลกของความสมมตินี่แหละให้มันเป็นไปอย่างถูกต้องนะ พอมีสามสิ่งเหล่านี้มาเนี่ยนะเป็นศีลนี่ นั้นสิ่งที่มันจะตามมาก็คือความเพียรที่มันพอดี ความระลึกชอบที่มันพอดี ในการระลึกรู้ที่กายที่ใจเราเนี่ย แล้วก็ความตั้งมั่นที่มันพอดีขึ้นมา จิตใจมันมีความพอดี มีความโปร่งใส มีความผ่องใสในภายในขึ้นมา นะ อันนั้นมันจึงเป็นเรื่องเดียวกันนะ ไม่ว่าจะเป็นวันสิ้นปีหรือวันปีใหม่นะมันก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุด เหมือนกับอย่างที่เราเกิดมานั่นแหละ ที่จริงเราก็แก่มาตั้งแต่เกิดแล้วนะ ตั้งแต่เป็นทารกมา ตั้งแต่จุติจิตมาเนี่ยนะมันก็เริ่มมีการเคลื่อนที่มีการ ปฏิสนธิ มีการขยับขยายขึ้นมานะเติบโตมาอาศัยเวลาอาศัย ธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ มาประกอบล้อมรวมกันเป็นตัวเราขึ้นมา อย่างเมื่อวานเราสวดบทลกุณตสูตร ก็คือพูดถึงเรื่องของสักกายทิฏฐิ20 ประการใช่ไหม ดังนั้นนี่เราได้ธาตุนี้มานี่ มันก็มายึดนี่แหละ มีรูปเป็นตนมีตนเป็นรูปมีรูปในเรามีเราในรูปนะ รวมทั้งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณด้วย เราก็จะเห็นนี่แหละ นั้นความยึดติดถือมั่นนี่ มันก็ยึดติดในร่างกายในจิตใจนี่แหละ ว่าร่างกายเนี่ยมันมีอายุของมันนะ อาจจะกำหนดพูดได้ว่ากี่ขวบกี่ปีเนี่ย แต่ว่าจิตใจเนี่ยมันไม่มีอายุนะ จิตใจมันก็ไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน ที่จริงแล้วมันไม่มีเด็กไม่มีผู้ใหญ่นะ ทุกคนที่เกิดมาเนี่ยก็พอๆกันนะ อาศัยระยะเวลาห่วงเวลาเนี่ยก็พอๆกัน เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น จิตคนมันไม่ตายนะ มันไปแต่ร่างกายมันก็เปลี่ยนแปลงภพภูมิไปแค่นั้นนะ จิตเนี่ยมันไม่ตายมันเป็นของมันอย่างนั้นนะ มันจึงไม่มีว่าจิตดวงแรกเกิดเมื่อไหร่ จิตปฐมจิตคืออะไรยังไงต่างๆมันก็คือ การที่ว่า ความเข้าใจผิดนั่นแหละ นะเราทำความเข้าใจผิดให้มันเข้าใจถูกนั่นเอง ว่า มันไม่มี จุดเริ่มต้นไม่มีที่สุด งั้นเราฝึกฝนปฏิบัติกันเนี่ยก็เพื่อให้เข้าใจสิ่งนี้แหละ เข้าใจในวงจรของความเป็นไปของชีวิต ว่าชีวิตนี่มันเป็นเรื่องของการหมุนวนมันเป็นเรื่องเดิมๆนะ เราก็ต้องมาทำอะไรกันซ้ำๆเดิมๆนี่แหละนะ ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกแตกต่างไป นั่นอยู่ที่เราสติปัญญาเรา จะเข้าถึงแหละ ว่า มันจะออกจากความทุกข์นี้ หรือว่าพอใจที่จะอยู่กับความทุกข์ตรงนี้นะ มันอยู่ที่เรานะ เข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้ ตัดวงจร นะปฏิจจสมุปบาทวงจรอุบาทนี้นะให้มัน ดับสิ้นลงไปนะ เราจึงต้องมาฝึกฝนกันนะในอารมณ์ของ สมถกรรมฐานก็ดีหรือว่าวิปัสสนากรรมฐานก็ดีนี่ นะงั้นฝึกให้เรานั้นได้ตื่นรู้ขึ้นมา ตื่นรู้อยู่ภายในเนี่ยนะ จากที่ว่ามันเป็นภพเป็นชาติขึ้นมาก็ตื่นออกมาจากสิ่งเหล่านั้น ท่านให้เราเจริญสติปัฏฐานนะ มี กายเวทนาจิตธรรมนั้นเป็นที่ตั้ง เป็นที่ระลึกรู้ ให้เกิดความรู้ขึ้นมานะพอมีสิ่งเหล่านี้แล้วนี่ เรื่องราวของความสมมุติต่างๆมันค่อยๆจางคายลงไป นะความยึดมั่นถือมั่นต่างๆในกายในใจนี้ที่เราเคยแบกหนักเอาไว้นี่ มันก็จะค่อยๆวางคลายลงไป นะอันนั้นอารมณ์ของวิปัสสนามันก็จะเข้าจิตมันก็เข้าใจ ถึงความเปลี่ยนแปลงนะเข้าใจถึงความเคลื่อนไหว นะความไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้นะความบังคับบัญชาไม่ได้ เห็นว่าร่างกายเราเนี่ยมันบังคับบัญชาไม่ได้มันไม่ใช่ของเราตรงไหนก็ดูมันลงไป มันเป็นของเราตรงไหนก็ดูลงไปตรงๆ นะ ความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นะบังคับบัญชาไม่ได้ ความที่ว่ามันไม่ใช่ของเรานั่นแหละความเป็นอนัตตานะ มันบอกสอนไม่ได้นะมันควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้นะนั่นคือจิตที่มันเข้าใจอย่างนี้นะ อันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนานะมันเข้าใจอยู่3อย่างนี้ นะครับเข้าใจลักษณะมันเป็นสามัญลักษณะ นะ เป็นฌานเป็นลักขณูปนิชฌาน นะเป็นการที่เราไปเพ่งลักษณะไปดูลักษณะสังเกตดูลักษณะของมัน ที่มันเกิดให้เราดูเป็นไตรลักษณะนี่แหละ ลักษณะของความไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้ ในสภาวะปรากฏการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่กายที่ใจเรา อันนั้นเราเป็นแค่ นักศึกษา นะเป็นผู้ที่สังเกตการณ์ พระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าเป็นเสขบุคคลนะ เป็นบุคคลที่ต้องศึกษาอยู่ ในกระทั่งพระโสดาบันพระสกิทาพระอนาคานี่ก็เป็นเสขบุคคล ถ้าผู้ที่เรียนจบแล้วก็เป็นพระอเสขะก็มีแต่พระอรหันต์ ประเภทเดียวเท่านั้นนะที่ว่าท่านเป็นอเสขะ ดังนั้นพระเสขะบุคคลท่านเรียนรู้เรื่องอะไร ก็เรียนรู้เรื่องกายเรื่องจิตนี่แหละเรื่องรูปเรื่องนามนี่แหละ ไม่ได้มีอย่างอื่นให้ได้ศึกษาเราเรียนรู้หรอก เพราะเรียนรู้อย่างอื่นทำอย่างอื่นนั้นมันไม่จบนะ แต่ว่าถ้าเรามาเรียนรู้นะสิ่งเหล่านี้มันจบขึ้นมา มันสิ้นสุดนะของความทุกข์มันเห็นวงจร นะวงจร นี้มันดับลงไปได้อย่างนี้ ค่อยๆคลี่คลายค่อยตื่นมันขึ้นมานะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน